สวัสดีค่ะวันนี้ <coughs> เสียงก็ยังไม่ดีเหมือนเดิม <laughs> ยังเป็นหวัดไม่หายนะคะมาทอดปลาอินทรีทอดน้ำปลาราดน้ำยำกันนะคะน้ำยำเราก็จะเป็นแบบมะม่วงอ่ะปลาอินทรีเรานี่นะ มันลดราคานะคะถ้ามันแพงนะตรงนี้มันแพงถ้าใครต้องการต้นทุนต่ำลดต้นทุนก็คือใช้ปลานิลก็ได้มาแล่เอาแต่เนื้อนะคะทำชิ้นสวยๆนั่นแหละกินได้เหมือนกันนะคะก็น่าจะอร่อยด้วยเนื้อน่าจะไม่จืดอันนี้มันแพงเพราะว่ามันเป็นปลาทะเลปลาทะเลส่วนใหญ่จะแพงนะคะมาดูเครื่องของเราดีกว่า นี่มีมะม่วงนะคะใช้แค่ครึ่งลูกเบื้องหลังมาท่านแน่ทำไมเป็นอย่างนี้ เวลาเราใช้ครึ่งหนึ่งใช้ไม่หมดทางนี้เก็บเข้าตู้เย็นจะเก็บได้นานกว่าเราปอกไว้นะคะ อ่ะหอมปอกเลี่ยมประมาณนี้แหละไม่ปอกเยอะหรอกน้ำตาไหลเมื่อกี้แล้วก็พริกเขียวแดงนะคะเราก็จะมาเล่นสีกันนะมาเริ่มทำกันดีกว่ามาดูเนื้อปลาอินทรีกันนะคะนี่เป็นปลาอินทรีแช่แข็งนะจ๊ะนะคะจาก บิ๊กซีนะคะลดราคาก็ประมาณนี้นะคะ ทอดกันเลยทีนี้ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วปลาอินทรีลงไปทอดเลยค่ะทอดไฟไม่ต้องแรงนะคะแล้วก็กลับฝั่งด้วยนะ ระหว่างรอมาทำน้ำยำกันค่ะซอยพริกซอยหัวหอมนะคะกะเอาตามชอบเลยมะม่วงจะหั่นอย่างนี้แล้วเฉลียงหรือจะสับก็ได้วันนี้เราสับแล้วกัน เอาครึ่งหนึ่ง ก็สับเหมือนเราจะทำส้มตำนะคะแต่ให้มันชิ้นสั้นนิดนึงนะคะใหญ่สักหน่อยนึงเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเจอน้ำปลาก็ มันก็จะนิ่มนะคะ มาดูปลาอินทรีเราเป็นยังไง เหลืองใช้ได้ค่ะเสร็จแล้วค่ะมะม่วงของเราเป็นใช้มะม่วงน้ำดอกไม้เหมือนเดิมเลยนะคะ มาเริ่มยำกันเลยใส่เครื่องที่เราหั่นลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ2ช้อนค่ะ น้ำปลาก็2ช้อนค่ะกะคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเราชิมกันนะ ผงชูรสนิดหน่อยค่ะทีนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวน้ำมะม่วงก็จะออกเองนะ มาดูปลาอินทรีเราเหลืองใช้ได้แล้วค่ะปิดแก๊สเอาขึ้นเลยกระทะเทน้ำมันออกให้หมดนะคะใส่ซีอิ๊วขาวปิดแก๊สไว้ก่อนนะคะซีอิ๊วขาว1ช้อนค่ะน้ำปลานะคะ1ช้อนค่ะน้ำตาลปี๊บ1ช้อนกะอย่างละเท่าๆกันค่ะทีนี้เคี่ยวเลยเปิดแก๊สได้ เคี่ยวจน ข้นๆหน่อยค่ะ มาดูน้ำยำกันนะคะตอนนี้เริ่มออกน้ำแล้วเดี๋ยวชิมกันเลย อ่อนเค็มนะคะแม่ครัวเติมน้ำปลาไปอีกชิมรสให้ได้เปรี้ยวๆเค็มๆหวานน้อยๆหรือตามรสชาติที่เราชอบเลย ตอนนี้งวดใช้ได้แล้วนะคะเอาปลาลงไป นี่เลย คลุกคลุกคลุกให้มันเข้าเนื้อแล้วก็กลับฝั่ง ปิดแก๊สเลยนะคะสังเกตรู้สึกจะเหนียวนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเวลาเคี่ยวอย่าให้เหนียวเกินไปนี่แม่ครัวทำเหนียวเกินไปนะ วางค่ะ ตอนนี้น้ำยำก็ใช้ได้แล้วเอาราดลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาผักชีเพื่อความสวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปลาอินทรีย์ ทอดน้ำปลาราดน้ำยำค่ะ จะกินแบบคู่กับน้ำยำหรือราดน้ำยำก็ได้